สวัสดีครับ ช่องพิสิทธิ์ฟาร์มเมอร์ด้วยครับมื้อนี้ไว้ไทยงัวอยู่ควางครับมาควักไม้ครับ มาของงัวไอายครับ ที่เด็ดครับเพิ่นเฮ็ดเป็นระบบเลยครับนี่ สุดยอดครับ มาเบิ่งการปลูกหญ้าเพิ่นว่างัว จักโตครับปลูกหญ้าจักโตครับปลูกหญ้าจักไร่ครับผม เบิ่งหญ้าเพิ่นครับประมาณ2ไร่ครับ กินบ่หมดเลยครับหญ้า เนเปียครับ ประมาณ2ไร่ งัวกินได้เป็นฮอด10ตัวครับนี่ นี่ครับเพิ่นเฮ็ดล็อกเป็นล็อกไว้เนาะเพิ่นเฮ็ดเป็นล็อกเป็นล็อกไว้ เฮ็ดเป็นล็อกเป็นล็อกตัวให้ตัวมันนะครับยามนั้นก็ให้มันกินอยู่นี่ สำบายเลยครับ งัว6ตัวนี่สบายครับหญ้าประมาณ2ไร่ครับ เบิ่งตัวนี้ครับอันความงัวผมเนี่ยซื้อมาคู่กันเลยตัวนี้ คู่กับตัวผมบักเทิงน้อยที่ผมขายไปครับ แต่ของเพิ่นใหญ่กว่าหลายเลยครับนี่ ใหญ่กว่าหลายเลย ส่วนมากสิเป็นงัวไทยเลยครับนี่ งัวไทย ยังบ่เอาให้หญ้ากินครับมันยังบ่เต็มเลยครับช่วง ถ้างัวขังสิก็ต้องท่าแต่นำคนนะครับ ท่ากินแต่นำคนนะครับ ยามฝนตกมันสิเข้าอยู่ในนั้นครับนั่น เก็บ กวาดเก็บหยังเก็บอันขี้ก็ง่ายครับ น้ำก็เอาไว้จั่งซี้เด้อครับนี่น้ำ คอกบ้านๆครับแต่มาตรฐานดีครับผม แต่ละคนเบิ่งกันครับ อยู่งัวอยู่ในนี่นะครับเป็นปี2ปีเลย งัวอยู่ในนี่ตลอดครับผม เพิ่นเน้นปลูกหญ้าครับ อันนั้นเป็นอ้อยครับหญ้าเพิ่นประมาณ2ไร่ครับนี่ เบิ่งครับตัดจนบ่ทันครับจนบ่ทันนะครับ แบบส่ำนี้พอตัดแล้วครับนี่2ข้อ3ข้อ จั่งบ่ได้สับครับ แล้วก็งัวกินดีครับพร้อมครับแทบบ่เหลือเลยครับ หญ้าเพิ่น ทางนั้นจะเป็นอ้อยครับนี่ หญ้าประมาณ2ไร่ไร่กว่าแล้วครับ นี่ครับงามครับเพิ่นเอาน้ำรดครับ น้ำนี่รดคือจั่งข้าวโพดนี่ครับรดเจ็ด โดนๆเที่ย นี่ครับมาตรฐานดีครับ ปลูกหญ้าไว้เนี่ยมาตรฐานเนี่ยเฮ็ดคอก นี่ครับดีๆและพัฒนาไปครับ อันนี้เป็นหญ้าหวานครับ หญ้าหวานสิแตกดี เบิ่งก็เป็นพุ่มเป็นพุ่มกินนำบ่ทันนะครับไร่สองไร่นี่ กินได้ประมาณ10กว่าตัวนะครับ พอท่อสิตัดไปซุมนี่ตัดแล้วเบิ่งครับนี่ พอสิตัดไปสุดพุ่น สุดทางพุ่นครับนี่ ซุมพี่พ่อตัดเลยครับนี่ ซุมนี้พ่อตัดอีกแล้วพ่อได้กินอีกแล้ว ถ้าจำเป็นนี่ซ้ำนี่กินดีคักเลยครับนี่ กินดีคักเลย ดีเป็นลูซี่เนาะครับผม ยาลูซี่ครับ นี่ครับเป็นเฮ็ดดีเป็นหยังครับ เห็นบ่ครับเพิ่นตัดไปกำลังปลงขึ้นมาอีก 2-3 อาทิตย์นี้ พอตัดเดี๋ยวนี้ครับนี่ ถ้าสิตัดซุมนี้หมดครับ นี่ก็เอารถยู้แล่นเข้ามาได้ครับรถยู้ แล่นมาตัดเราก็บ่ได้หอบไกลครับ นี่ปล่อยน้ำ ใส่ครับน้ำบาดาลเฮ็ดดีครับ ขี้ฝุ่นมาใส่นำเหงามันแหน่นี่ครับ เพิ่นตัดมันเป็นดีครับ กำลังเฮ็ดอยู่ครับ ตัดไปมันกินเนี่ยนะ บ่แม่นน้อยครับ ปลูกข้างเรือนนี่นะครับ รดน้ำใส่ครับ รดเทื่อเดียวได้โดนเติบเลยนี่ รดเทื่อเดียวได้โดนเติบเลยครับนี่ งัวหิวหญ้าครับมันฮ้องแล้ว เห็นบ่ครับส่ำนี้ประมาณนี่เพิ่นก็สิตัดไปมันครับ ตัดไป ประมาณส่ำนี้อีกประมาณอีก3 สอบนี่ก็3-4 สอบก็อิ่มเลยครับนี่3 ขอครับพอดีตัดเลย มาโพมมันตัดพอดีครับ คุณก็แม่นนี่ครับนะ ถ้าปลูกหญ้าได้นี่ก็สำบายเลยครับเลี้ยงงัว ปลูกหญ้าได้สำบาย นี่ครับทางนี้ก็แม่น สุดยอดเลยครับ <coughs> มาเบิ่ง สวนหญ้าลูฟี่เนาะครับ ที่มันเฮ็ดเป็นระบบเฮ็ดดีครับ <coughs> ถือว่าได้การเลยครับสุดยอดเลย คนก็สำบายนะครับมันกำลังเกิดขึ้นมาแฮ่งถี่ขึ้นเรื่อย มันจะมันนำเพิ่นครับ แฮ่งถี่ขึ้นเรื่อยมันงามนะครับ หญ้างามขนาด เบิ่งครับมันเกิดขึ้นมา ส่ำนี้ถ้าแม่นเราจำเป็นนี่ก็เริ่มย้อนได้เลยครับนี่ เริ่มย้อนไปให้ได้แล้ว ถ้าเราบ่ฟ้าวเนี่ยก็ถ่ายจัก2 อาทิตย์นี่พอดีเลยครับนี่ ปลูกหลังเรือนหลังบ้านนี่ครับแต่งามแรงครับ หญ้าเพิ่นงาม เฮ็ดน้ำเป็นร่องเป็นร่องปล่อยมันลงไปเลยครับบัดนี้ นี่ถ้าผมเบิ่งผิดวันลู่สี่อันลู่สี่เลยครับนี่ ลู่สี่เกี่ยวปนกันไปครับ เบิ่งครับงามแห้งมาครับทีจัด ดูเรียครับวันดำหน้าเพิ่นน่ะ มันก็ได้หลายครับดูเรีย ก็เฮ็ดเป็นคือจั่งไร่นาเป็นร่องเป็นร่องนะครับ
โอ้หัวใจโพดบ่เป็นเอาลง
<laughs> อันนี้ยาลู่ฟีนมาไอ้นี่
ฮะ
อันนี้ยาหยังนี่
ยายยังว่าเบ็ดตะไคร่ยางสี่ยาย
ยาลู่สีเนาะคืองามแท้ปะ ซัดขึ้นซัดขึ้นเลย
แต่เขาบ่ไปแก้เขาไปลงตรงเรียบแม่ฮะ
<laughs>
เหลือ
มันก็เป็นเฮ็ดเป็นคือไร่นานี่ได้การเด้ครับนี่
อ่าที่ตรงงานที่ตรงหัวที่ใจ
<laughs> สุดยอดเลยครับเป็นพุ่มเป็นพุ่มงามครับหญ้าเป็น งามอีหลีเด้ครับเพิ่นน่ะ งามคักเลย
เขาเซ่บาดเขาดู
ครับอ้ายเอาเลย ขายังบ่กินหญ้าเด้ครับมื้อนี้บ่กินหญ้าเลย ยังกำลังสิตัดให้กินครับ คนก็สำบายแล้วครับ ยังบ่กินหญ้าอันนี้สิเป็นบราหมันครับ บราหมัน แต่ตัวนี้เป็นไทยนี่ครับเบิ่งหาดงัวไทยครับ ไทยนี่เบิ่งถ่ายครับโอ้ ถ้าเลี้ยงอ้วนนะสิ ไอ้หอยมาให้ 32,000 33,000 ครับเพิ่นบ่ขายตัวนี้ งามคักครับงัวก็ได้ หญ้าบ่อึดบ่อยากแล้วครับผมกิน ลงทุนเอาแต่ละมื้อตัดให้มันแค่ 10-20 นาทีนี่ก็ อันนี้ครับหนังจนเหลี่ยมเนาะครับบ่ได้กินห้ำบ่ได้กินหัวอาหารนะครับมีแต่หญ้ากับเฟียงอย่างเดียว ยาบำรุงยาก็บ่ได้ฉีดครับเพราะว่า ได้กินดีนะครับ ได้กินดี ได้กินดี นี่ครับซื้อมาพร้อมของผมนี่ครับนี่ คู่กันเลย ยอดเลยครับ ตัวใหญ่นะครับ ถ้ามันใช่บามันนี่ว้าย แต่ผมมักแต่สวนหญ้าเพิ่นเนี่ยผมก็กำลังเฮ็ดคือเพิ่นอยู่ครับ เอาไปเทื่อละหน่อยครับ <coughs> เพิ่นก็เฮ็ดเทื่อละหน่อยครับ สมมุติมื้อนี้ปลูกแปลงนี้จังซี้ครับมื้อหน้าปลูกแปลงนั่นไป ปลูกไปเทื่อละมื้อละแปลงสองแปลงครับ ผมว่าตัดนี่ถ้าผมคำนวณนี่ครับประมาณนี้ประมาณไร่กว่านะครับบ่ฮอด2ดอกนี่ ประมาณไร่กว่าครับหญ้านี่ งัวประมาณ15ตัวผมว่าเลี้ยงได้ครับ เพราะเพิ่นบ่ได้เอาไปงัวไปเลี้ยงบ่ได้เสียเวลาไปเลี้ยงงัวเลยครับ เวลาเฮาสิมาอยู่นำหญ้าหมดครับบัดนี้ หญ้ามื้อแลงบางก็มาหดน้ำมันก็บ่ได้หดซุมื้อครับหญ้า ครับเพียง3ขอ4ขอครับซุนี้ พอดีตัดนะครับนี่ สมมุติมื้อนี้นะครับนี่ขว้างนี่ไปนี่ อิ่มครับนี่2ขว้างนี่ มื้อนี่2ขว้างนี่ ขว้างนี่ กับขว้างนี่ได้ประมาณ3ขว้าง2มื้อครับนี่3ขว้าง2มื้อพุ่นครับถ้าเฮาสิตัดสุดเฮาสิตัดสุดพุ่นครับ ทางผียาวเลยครับนี่ทางนี้มันพอตัดอีกแล้ว มันก็สิวนไป วนไปซุมื้อนะครับ วนวนไป แฮ่งตัดแฮ่งขึ้นดีที่ครับหญ้านี่ก็ได้ เดี๋ยวถามเบิ่งกันตอนเพิ่นมา ให้ หญ้ามันเนาะครับว่ามันสิกินดีส่ำใดครับ นี่ขนาดว่ากี่อัน ไทบ้านเฮาครับเบิ่งดูเพิ่นเอา ก็เอาพ่อบามันจักหน่อยครับมาใส่ครับเบิ่งหูเบิ่งหยังเขาครับ กำลังงามกำลังใหญ่ครับ งัว4-5 เดือนครับ มันหิวหญ้าครับมันอยากกินหญ้าแล้ว แต่ว่าช่วงนี้ลึงเรียบมันพอนถ่ายกินแต่น้ำข้นนี่ครับ เฮาบ่ได้ปล่อยมันไปหากินใส่ เมียเขาหน่อยนะครับมันนี่ ลูกกำลังใหญ่เนาะ ลูกกำลังใหญ่ หาเบิ่งเพิ่นเอาหญ้ามันกินนะครับ ไผว่างัวไทยมันตัวน้อยมาเบิ่งได้ครับบาดนี้ บ่น้อยเด้ครับ มันบ่แม่นน้อยเด้ครับนี่บ่ ถ้ามันเลี้ยงมันดีมันบ่แม่นตัวน้อยครับ ใหญ่คักคือกัน สีก็งามครับ อยู่ที่เราดูแลเขานำ มันสิมีเสียงนี้นะครับมันอยู่ไกลทางเนาะครับ เสียงอยู่ไกลทาง นะครับเอาห่มก็บ่ได้เอาเข้านะครับมันก็ย่างเข้าไปห่มมันเองครับ ร้อนขี้เราก็บ่ได้เมี้ยนนะครับมันก็ อยู่มันเองถ้าจะมากวาดเอาไปใส่ไร่ใส่นาไปขายก็ได้ครับ โอ้สำบายลงไปหลายครับผม แล้วก็คือว่าเราบ่ได้ยากนำเพิ่นเลยครับงัวบ่ได้ยากนำเพิ่นเลย บ่ได้ยากบ่ได้หยังนำเขาเลย มันสิยากแต่นำหญ้าหญ้าก็ เวลาก็บ่หลายครับเวลาก็เอาหญ้าก็บ่หลาย ถือว่ามาตรฐานอยู่ครับ พิ่นเลี้ยงฮอดปลาพุ่นนะครับ ปลาค่อน้อย ปลาก็มีครับ นี่ครับอันใดดีๆเราก็มาแบ่งปันความรู้กันครับมาเบิ่ง มาอันนี้ครับ น้องก็ไปเฮ็ด นำก็ได้ครับ ไปเลี้ยงคนคือบ่ค่อยมักนิยมหญ้าอันนี้เห็นบ่ครับนี่ล่ะ อันเอาบ่ทันนะไปขายมันสูงมันใหญ่บัดนี้มันแก่เนาะครับเนี่ยงัวก็บ่ค่อยกินครับ ลองเบิ่งจั่งซี้นะครับมันอ่อนจั่งซี้มันต่าวแป๊บเดียวเลยครับนี่ มีหลายส่ำใดเท่านั้นล่ะ นี่ครับสมมุติแปลงนี้ได้ 2-3 มื้อพุ่นนี่ครับสมมุติมันใหญ่คักตัดให้มันกิน หมุนเวียนครับ ฝุ่นเอามาใส่หญ้าก็ จากขี้งัวเรานี่แหละครับงัวขี้ฝุ่นเรามาใส่เนาะ นี่ครับ เห็นบ่ครับเพิ่นบ่มีไก่เลยแต่กินไก่หลายมันกินครับไก่ตัดนี่มันสิมากิน ของผมอยู่นากันครับ นี่ก็เป็นปลาเค็งเพิ่นครับนี่เลี้ยงปลาเค็ง บ่ถึงกับไก่ตัวครับหญ้าซุมนี้ มันมาเคลียร์ตายหมดนะครับนี่ ก็เวลาเที่ยงๆนะครับ เวลาเที่ยงๆ น้ำเราก็บ่ได้รดนี่ครับนี่มันซุ่มนี่ได้เป็นอาทิตย์2อาทิตย์ครับซุ่มๆจั่งซี้ ไม่ใช่ได้เป็นเดือนครับหญ้ามันก็บ่แม่นแนวสิตายง่ายครับ <coughs> บ่แม่นแนวสิตายง่ายเดะครับหญ้าก็ได้ ได้โดนอยู่ครับได้โดนคักเลยล่ะ พามาชมสวนหญ้าชมงัวเพิ่นเนาะครับ เบิ่งดูครับงัวขนาดยังบ่ได้กินหญ้าครับมื้อนี้ เพิ่นก็คาธุระเพิ่นอยู่ติ เบิ่งมันเกิดมาครับพี่น้อง กลุ่มหนึ่งเกิดมาว่ามันเป็น20หน่อ30หน่อพุ่นครับนี่20หน่อ30หน่อ ครับถ้าเฮ็ดดีก็ได้มาตรฐานดีครับผม เราเฮ็ดมาสิหลายปีครับ บ่ต้องไปคิดยากหรอกครับว่ามันสิแล้งสิฝนบัดนี้เห็นบ่ครับฝนก็งางาม ถ้าเลี้ยงอันนี้แน่ก็สินี่ครับ ก็ใช้ซาเล้งมา ไปเบิ่งครับงัวสิกินดีบ่ครับ งัวเพิ่นสิกินดีบ่เนาะครับ นี่ครับงัว ห่วงเนาะครับเห็นคนมานี่มันถ่ากินแต่นำคน ที่จัดครับหญ้า งามแรงคักหลาย ได้ยินเสียงงัวฮ้องบ่ครับมันท่านำคน แต่หญ้านี่ยามฝนสิบ่ค่อยงามครับ เนี่ย เฮาเฮ็ดดีก็สำบายเฮาครับ นั่นก็ใส่รถขี่มาเลยครับบ่ได้แบกเลย ตัดเอาเป็นร่องเป็นร่องขี่ใส่รถมา ถ่ายน้ำข้นนะครับ ก็คอกบ้านๆพื้นบ้านเฮานี่นะครับพื้นบ้านคอกบ้านๆพื้นบ้านเฮาเนาะ เลี้ยงได้ส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคเลยครับ อันนี้เลี้ยงงัวได้สบายนะครับสบายก็งัวอ้วนดี ก็สิประมาณนี้นะครับ ถ้าเบิ่งเด้อครับว่ามันสิกินดีบ่ เพิ่นกำลังตัดอยู่ครับเนี่ย ครับมาดมหมดอันน้ำข้นมันเคยกินเนาะ เคยกินน้ำข้น กำลังพัฒนาตัวนี้ก็งัวมีแต่นี้ครับนี่เห็นบ่หางขาวครับ งัวหางหมางัวน้อยตัวนี้ แต่ก็บ่เป็นหยังครับ ของผมก็มีอยู่ตัวหนึ่งคือกันล่ะ มันสอถามคนครับ มึงก็มันใส่แล้วบัดนี้หญ้า กินดีไปยังครับนี่มันอ่อน มันกินมันเสี้ยนนะครับมันบ่ซิดลงทางใต้ ทั้งตัวสะน้ำทางใต้อยู่เลยครับนี่ ป๊าดส่ำนี้บ่อิ่มเด้
โอ้ยอยู่ หลาย ขวางก็ถือว่ามันต้องตัด
จักหน่อยสวงก็ ตันตึกแล้วครับนี่ นี่ครับมันกินดีว่ามันกัดกินว่ามันเล็มหญ้าไหมครับนี่ กินดีไปยัง นี่ครับมันเคยกินได้จังได๋จังซี่เนาะ กัดขาดดีไว้เนาะปัดๆไว้ ครับกินดีมาสุดตัว บ่ได้หาแต่ปั่นยากสับยากเลยครับนี่ นำมาอย่างเดียว ยำกินหมดเด้ครับนี่ลำหยังมันนี่มันเมียนหมดเด้ครับนี่ นี่ครับช่วงนี้คือมันกินจนสิ้นนะไปเบิ่งแม่บ่สิ้นครับแม่เช่นกินบ่สิ้น นี่แม่นี่เพิ่นเอามาใหม่นะครับเพิ่นเอามาใหม่มันเห็นบ่มันบ่เคยกินห้างกินหยัง มันสิสะลงมาครับ สะลงมา บ่สะมากินมากัดกินเหยียบไปที่นี่ นั่นก็กินดีครับ จักหน่อยมันก็สิ้นครับ หน้าเพิ่นงามๆ อ้วนครับจักหน่อยเต็มหมดเลยครับนี่ บ่ได้ถ่ายยามฝนยามมีหญ้าเลยครับนี่ กัดกินฮอดลำ นะครับ น้ำเพิ่นก็เอาไว้ในคอกนี่เนาะกินแล้วก็ไปกินน้ำยังนอนแล้วอ้วนนะครับบัดนี้ นี่ครับผู้ใด ทุนหน่อยงบหน่อยเลี้ยงสิครับสองตัวนี่ก็ปลูกง่ายหลายๆคือบัดนี้ ได้การเลยครับ บ่ได้ยากแบบ เขามีหญ้าตัดให้ยามใดก็ได้นะครับ เบิ่งให้งัวไทยครับงัว2 ปีนี่ครับนี่ งัว ไทย2 ปีซ้ำนี่ถือว่าสุดยอดเลยครับ ลองเห็นซุ่มปล่อยอยู่นำหน้านะครับเนี่ยโอ้ย2 ปียังเป็นน้อยๆซ้ำกำปูอยู่ นี่ตัวนึง ของเพิ่น6 ตัวครับ แปลงหนึงน้อยๆมันก็ไว้ได้3 มื้อ 4 มื้อครับนี่ แปลงหนึ่ง เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเอาไว้พอส่ำนี้นะครับ ไปพ้อกันคลิปใหม่ EP ใหม่ครับ มีความรู้ดีๆก็สิมา ถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่งครับผม แล้วคลิปนี้ก็สวัสดีครับ